สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า นะครับ มกราคมปี หกเจ็ด วันนี้ก็วันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ วันนี้มีแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะ มีเวลาก็ต่อด้วยที่ฮานอยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันจันทร์แล้ว แป๊บเดียววันที่ สิบห้า นะครับเนาะอีกสองวันศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยก็จะมาถึงนะครับเนาะ วันนี้ก็ลุ้นศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันไปก่อนนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็เอาคลิป <coughs> พาน้องนนท์มาเที่ยวที่ สวนสุขภาพนะครับเนาะ สวน <coughs> บางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับ ให้อาหารปลาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิม คุณเห็นพิธีแนวทางนะครับ เห็นพิธีแนวทางชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ <coughs> ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เผื่อบางคนไม่ได้ไปไหนมาไหนนะครับเนาะจะได้เห็นธรรมชาติสวยๆบ้านเราเจริญหูเจริญตานะครับ นานๆมองหน้ากันครั้งหนึ่ง ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะ ผล ลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ สองไอ้หกตัวนะครับเนาะเลขหกตัวของลาวพัฒนา มีแปดสองหนึ่งเจ็ด สองสี่นะครับ แปดสองหนึ่งเจ็ดสองสี่ สองตัวล่างก็หนึ่งเจ็ด สองตัวบนก็สองสี่ สามตัวบนก็เจ็ดสองสี่นะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดล่าง ของเราไม่มีนะครับเนาะหนึ่งเจ็ด ก็มีแค่หนึ่งหกนะครับเนาะขาดไปแต้มหนึ่งเสียดายนะครับเนาะ แล้วก็สองสี่สองสี่เราไม่มีนะครับเนาะเสียดาย เราเป็นสองห้าเกินไปแต้มหนึ่งเมื่อกี้ขาดเที่ยวนี้เกินนะครับนะครับเนาะ เสียดาย หนึ่งเจ็ดสองสี่เราเป็นหนึ่งหกสองห้าไม่งั้นได้บนได้ล่างนะครับเนาะ เสียดายมากน่าจะเป็นสองห้าให้ซะหน่อยนะ ในตัวเน้นเลยนะครับเนาะสองห้า ก็เสียดายวันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ สำหรับคอลาวพัฒนานะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมครับมีเวลาต่อให้ที่ฮานอยเหมือนเดิมนะครับคอฮานอย ก็ฮานอยก็หลุดไปสองวันนะครับเนาะหลุดสองวันแล้วจับทางไม่ได้เลย มีเวลาลงให้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครสะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับ ลาวพัฒนา ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม <coughs> ถ้าใครจดไม่ทันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปก็จดได้เลย ขอลาวพัฒนา หลังจากได้สามตัวแตกสามตัวโต๊ดไปงวดก่อนนะครับเนาะ สามเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม เมื่อกี้ก็เฉียดได้แค่เฉียดนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดเราเป็นหนึ่งหก สองสี่เราเป็นสองห้า ไม่มีโชคนะครับเนาะไม่มีโชค วันนี้จะเป็นยังไง จับทางได้ไหม จะกลับมาไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้เด่นแปดเด่นเก้านะครับเด่นแปดเด่นเก้า จับคู่นะครับ ถ้าแปดมาก็ แปดสี่แปดห้า แปดหกแปดเจ็ด ถ้าเก้ามาก็ เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับแปดคู่ ทวนอีกครั้งนะครับ เด่นแปดเด่นเก้าลาวพัฒนานะครับเนาะสองทุ่มสองทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับเนาะโดยประมาณ สองทุ่มครึ่งรู้เรื่องลาวพัฒนานะครับเนาะเราก็มีหลายอย่างนะครับเนาะเราหลายอย่าง เด่นแปดเด่นเก้าจับคู่แปดสี่แปดห้า แปดหกแปดเจ็ด เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ดนะครับ ก็แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ แปดหก แปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ แปดหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ด ผมลงให้แคปทุกคลิปนะครับเนาะบางคนบอกว่ามีแต่มีแต่อ่านไม่เห็นลงให้คลิปไม่ไม่เห็นลงให้กดให้จดเลยให้แคปเลยประมาณนี้ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับเนาะที่ผมอ่านอ่านให้คนที่สะดวกจดนะครับเนาะ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะฟังให้จบ ลงให้แคปทุกคลิป ใครจดไม่ทันก็ขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปก็จดได้เลยนะครับเนาะ จดได้เลยกดหยุดคลิปนะครับบางคนบอกว่าจดไม่ทันเลยประมาณนี้ คนลุงคุณป้าฟังอยู่สะดวกจดนะครับเนาะไม่สะดวกแคปประมาณนี้นะครับเนาะ ก็แปดคนนี้เน้นไปที่แปดเน้นไปที่แปดหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ แปดหกแปดเจ็ดเก้าเจ็ด นี่ในสามคู่ ก็ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มีเจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ <coughs> ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้าหกนะครับตามลำดับ ใครชอบก็จัดนะครับเนาะครบถ้วน ชุดสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับเนาะ ชุดสามตัวแล้วก็สองตัว ลาวพัฒนานะครับ ใครจดไม่ทันนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับเนาะ เผื่อคนลุงคนป้าฟังอยู่แคปไม่เป็นหรือไม่สะดวกแคป สะดวกจดมากกว่าก็กดหยุดคลิปนะครับเนาะบางคนบอกพูดเร็วฟังไม่ทันบางทีก็ฟังไม่ถนัด กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับ ถ้าผมพูดไปคำไหน ตัวโพยขึ้นไม่ตรงกันกับที่ผมพูดนะครับเนาะ ก็เอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะ ก็ดูว่าพูดอย่างหนึ่งตัวเลขเป็นอย่างหนึ่งเอาวันไหนก็เอาตัวตัวเลขที่โชว์หน้าโพยนะครับเนาะโชว์หน้าคลิปนะครับ เป็นหลักเลย บางทีตาปากกับตาทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับเนาะตาเห็นอย่างปากพูดอย่างครับเนาะ เอาโพยขึ้นหน้าคลิปเป็นหลักเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปคนงบน้อยนะครับเนาะ ก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับแต่ละวัน วันละสามคู่นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นน้อยลาวไทยเน้นให้สามคู่ จัดไปเลย วันนี้แปดหกนะครับตัวเน้นนะครับแปดหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ แปดหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สามคู่นี้ชอบที่สุดนะครับเนาะ ถ้าชอบคนผมก็จัดไปนะครับส่วนคนงบน้อยอยากลุ้นกับเขา ถ้าไม่ลุ้นก็ไม่มันนะครับเนาะ ไม่ติดไปนวมนิดๆหน่อยก็ลุ้นไม่มันนะครับลุ้นเปล่าๆมันไม่บีบหัวใจนะครับเนาะมันต้องมี บีบหัวใจนิดนึง จะได้ตื่นเต้นนะครับเนาะ ลุ้นปากก็ได้ปากนะครับเนาะ ก็ ตัวนี้ผมเน้นให้นะครับแปดหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ชุดสามตัวก็เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเจ็ด ศูนย์เก้าหกนะครับ ศูนย์เก้าหก ชุดสามตัวนะครับ ก็จัดไปเลย ก็ถ้าไม่ชอบตัวที่ผมเน้นให้ก็ตัวอื่น คัดได้นะครับเนาะ หลายไอ้สี่ห้าคู่ที่เหลือก็เลือกเอาได้เลย ชอบแปดไม่ชอบแปดหก แปดเจ็ดก็ชอบแปดสี่ เก้าสี่ก็จัดไปนะครับเนาะไม่ว่ากันหรือถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับก็ชมเพื่อความบันเทิง <coughs> ชมเพื่อความบันเทิงนะครับถ้าไม่ชอบ รอวันพุธนะครับ ลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะ รอลุ้น ถ้าตัวเลขไม่ถูกตาถูกใจก็ข้ามไปนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆวันนี้จับทางได้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ